Showa Sekiguchi ครับ ห้าสิบห้า BU ครับ เป็นโชวะที่มีคุณภาพดี perfect ฮะ ครบตามตำราหน้าสามสีนะฮะ เราเพื่อนๆดูภาพรวมกันก่อนนะฮะ เริ่มที่คุณภาพของแดง แดงเป็นแดงที่มีความสว่างฮะ สม่ำเสมอกันทุกชิ้นนะฮะ ทั้งชิ้นเล็กแล้วก็ผืนใหญ่นะฮะ จากไล่เลี้ยงแต่กะโหลกมานะฮะ มีความสว่างสม่ำเสมอกันมาก แล้วความโดดเด่นของคุณภาพแดงฮะ ดูคิวะนะฮะ ขอบสีของแดงนะคมกริบเลยนะฮะ ต้องบอกว่าคมกันทุกเกล็ดนะฮะ แล้วตำแหน่งการวางแดงนะฮะ จังหวะการวางเนี่ย ค่อนข้างจะต้องบอกว่าแม่นยำมาก ตัวในการวางตำแหน่งเนี่ยได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ก็คือแดงเขาจะวางอยู่บริเวณพื้นขาวเห็นไหมฮะ คือทับกับดำน้อยมาก มีเพียงส่วนหัวเท่านั้นนะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับแล้วก็พอใจของหลายคนทีเดียวที่ดำกับแดงมาทับกัน เนื่องจากว่าโชวะอย่างที่เพื่อนๆชื่นชอบในอุดมคติเลยคือหน้าสามสีนะฮะ แล้วก็มีดำพาดผ่านแดงนะ ก็มีความเป็นเสน่ห์ลงตัวตามอัตลักษณ์ของสายพันธุ์โชวะเป็นอย่างมากนะ ตัวนี้เป็นอีกตัวนะฮะจากเซกิกุชิที่มีคุณภาพสูง แล้วก็เราจะเตรียมพร้อมในการส่งลงงานประกวดงาน TNPA วันที่ สามถึงสี่ มิถุนายน มิถุนายนเดือนหน้านี้นะฮะ อีกไม่กี่วันประมาณสิบกว่าวัน ตัวนี้ถ้าเกิดว่าปลาขึ้นไซส์ใหญ่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นไปนะฮะ มันจะเป็นความทรงพลังมากๆ เมื่อดำ finish จริงๆนะฮะ มันจะดุดันมากๆ ว่ายในน้ำนี่มีเสน่ห์มากฮะ สวยงาม เพื่อนๆที่มองหาปลาคู่บ่อ และพร้อมในการส่งลงงานประกวดด้วยนะฮะ เซกิกุชิโชวะ ห้าสิบห้า BU Rayong Koi ครับ ขอบคุณครับ